ผมพามาดูที่ฝั่งของ เอ ดี เอ บ้างนะ ไม่ค่อยได้คุย เอ ดี เอ เท่าไหร่วันนี้เลยขออนุญาตคุย เอ ดี เอ นิดหนึ่งนะครับ Cardano นะครับ Cardano will be a top อี วี เอ็ม chain next month น่าน่าสนใจนะครับพาดหัวข่าวก็โอเคแล้วนะเอ่อ อี วี เอ็ม chain เนี่ยต้องบอกว่ามันเอ่อเป็นเรื่องสำคัญนะ adoption ที่พุ่งไปทางหาไปหาตัว Ethereum นะการที่เอ่อ chain ต่างๆ แอล หนึ่ง ต่างๆเนี่ยมี อี วี เอ็ม เนี่ยก็จะทำให้เอ่อ Dev เนี่ยย้ายของมาใช้ง่ายขึ้นนะครับ Milkomeda ครับ Milkomeda ก็คือแพลตฟอร์มนั่นแหละนะคือโปรเจกต์ใน Cardano ที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง อี วี เอ็ม โดยเฉพาะนะครับทำตัว Cardano อี วี เอ็ม Layer ขึ้นมา Launching a feature uh, allowing every Cardano user to use อี วี เอ็ม contract directly from any Cardano wallet นะครับ ก็ค่อนข้างเจ๋งเลยนะมี layer พิเศษขึ้นมา layer หนึ่งที่ทำ อี วี เอ็ม ได้ แล้วก็สามารถไปเชื่อมต่อกับกระเป๋าตัง Cardano ผ่าน อี วี เอ็ม contract นะอันนี้ก็จะนำพา Dev ต่างๆเนี่ยเข้ามาเขียนโปรเจกต์ต่างๆใน Cardano ง่ายขึ้นนะครับ in a pure เอ ดี เอ or in pure เอ ดี เอ อันนี้น่าสนใจ or in pure เอ ดี เอ ก็คือไม่มีการ bridge เบิร์ดอะไรทั้งนั้นนะฮะ เข้าใจว่า bridge ไหมปกติเนี่ยเวลาเราเราเราข้ามไปเล่นที่อื่นเนี่ย เราต้อง bridge นะ เอาเหรียญเราล็อกไว้ที่นี่ก่อน แล้วก็ไป generate ฝั่งนู้นนะฮะ อันนี้ไม่ใช่นะ มันก็คือเป็น pure เอ่อ เอ ดี เอ เลย เดี๋ยวไว้จะไปว่ารายละเอียดข้างในกันอีกทีว่าทำไมมันเป็น pure เอ ดี เอ นะ นี่คือความก็ต้องขอชมเชยนะเป็นถ้าเกิดเอ่อถ้าเกิดคนที่ไม่รู้ตัวเทคนิคเนี่ยก็อาจจะรู้สึกเฉยๆนะ ก็ต้องบอกว่าขอชมเชยเรื่องของไอ้ตัวโครงสร้างที่เขาวางไว้นะ วางไว้ก็ได้ค่อนข้างดี ถึงราคาจะไม่ไปไหนเนี่ย แต่เราจะสังเกตเห็นความปลอดภัยที่ชาลส์วางเอาไว้ การที่คุณ bridge ไปที่อื่นเนี่ย ถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นเนี่ย bridge มันมีปัญหาเนี่ยจะยุ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของไอ้ Cardano เนี่ยไอ้โดยเฉพาะยิ่งตัวเอ่อ Milkomeda เนี่ย การที่คุณไปเอ่อย้ายไปอยู่บนไอ้ wrap wrap เอ ดี เอ เนี่ย ระหว่างที่คุณย้ายไป wrap เนี่ย คุณมีสถานะ เอ ดี เอ ของคุณเนี่ยเทียบเท่ากับการไปอยู่ใน staking pool นะ ระหว่างที่คุณไปเล่นที่อื่นอยู่ คุณมีสิทธิ์ได้ reward จากการเข้าไป stake ด้วยนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นความสวยสดงดงามหนึ่งแล้วกันนะสำหรับของ Cardano อืมก็ดีก็ว่าดี <laughs> ก็ชมไปนะฮะ เราไปดูกันต่อไปนะ This will instantly make Cardano one of the largest อี วี เอ็ม chain in user count นะครับ และสุดท้ายเนี่ยมีการพูดถึงว่า Cardano เนี่ยก็จะกลายเป็น top อี วี เอ็ม chain เลยนะ next month นะ มีการวางแผนไว้แล้ว next month น่าสนใจอย่างยิ่งนะเดี๋ยวไปดูว่าเดือนหน้าเป็นยังไง การเป็น top อี วี เอ็ม chain transaction ก็จะเยอะขึ้นด้วยแหละ อืม ขอบคุณคุณธัญรัตน์นะครับไวๆ <laughs> ดีขึ้นครับ ดีขึ้น แต่ว่าไม่ได้นอนว่าตื่นทุกๆ ยี่สิบ นาทีต้องเข้าห้องน้ำ <laughs> นอนยี่สิบนาทีก็ตื่นอีกนะฮะ ทรมานมากสรุปไม่ได้นอน มานั่งอ่านข่าวนะวันนี้เลยข่าวเยอะหน่อยนะเพราะนั่งอ่านทั้งคืนเลย <laughs> อ่า Cardano get on chain gaming boost นะครับ on Paima นะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยช่วงนี้ Cardano มี adapt adoption ค่อนข้างเยอะนะเรื่องของการทำ Paima Layer ทู Go Live นะครับก็ออกมาเรียบร้อยแล้วสำหรับแพลตฟอร์มที่ชื่อ Paima Paima ทำอะไรเป็น Gaming Boost นะฮะกับ Layer สอง ที่จะทำให้เราสามารถเล่นเกม on chain บน A โดยใช้ เอ ดี เอ token เล่นได้โดยตรงเลย directly from their wallet นะครับปกติเวลาเราไปเล่นเกมที่ไหนเนี่ยอย่างที่ผมอธิบายไปนะคุณต้อง bridge ก่อนแล้วคุณก็ต้องไป เอาเอา เอ ดี เอ ไป stake ค้างไว้ที่อื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี้ย ไอ้ Paima เนี่ยจะทำให้คุณสามารถเอา เอ ดี เอ เล่นได้เลยนะแล้วก็จ่ายได้ตรงๆนะครับอืมก็น่าสนใจละกันนะสำหรับ Paima Studio ก็ออกโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะ โอเคเดี๋ยวไปดูต่อนะนี่ฮะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย Cardano won't just be top อี วี เอ็ม chain นะ Cardano อาจจะยังไม่ใช่เป็นแค่ top อี วี เอ็ม chain อย่างเดียวนะครับ it also it will also be top gaming chain ด้วยนะฮะ top gaming chain กับ top อี วี เอ็ม chain เนื่องจากไอ้ Paima แอล สอง นี่แหละที่ เข้ามาสู่ตลาดแล้วก็ทำให้เว็บสอง language เนี่ย using any game engine นะฮะ อืม ก็เปิดประตูเว็บสองเข้ามาด้วยแล้วกันนะเว็บสองก็คือโลกเดิมนะที่พวกเขียนพวก C พัดพัดเขียนพวก Java อะไรแบบเนี้ยนะครับก็สามารถเชื่อมต่อเข้ามาเพราะต้องยอมรับนะมันยังมี Dev Dev หรือ Developer ที่ยังอยู่ในโลกเก่าอยู่เนี่ยเขายังเขียนภาษาอะไรแบบนี้ไม่ค่อยเป็นนะฮะ ก็ใช้ภาษาที่เขาคุ้นเคยนั่นแหละข้ามมาร่วมได้เลยนะสำหรับ Paima Studio นะครับ Now live every Cardano user from any wallet นะ in in pure เอ ดี เอ ด้วยนะอืมซึ่งก็ต้องถือว่าเป็น huge adoption เหมือนกันนะเขาเห็นเขาพูดกันพอสมควร ผมพามาดูตัวนี้แล้วกันนะครับ breaking นะฮะข้อมูลจาก Cardano Feed นะมีการบอกเอาไว้ว่า retail investor นะ hold sixty-six of the เอ ดี เอ supply. This show the strong belief in asset and its growth potential นะก็ ถ้าทุกคนดูนะฮะกราฟเนี่ยมีทั้งหมดสามสี สี สีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยคือ investor volume ก็คือก็จะเป็นแก๊งที่มา invest นะฮะส่วนสีเหลืองๆเนี่ยก็จะเป็น retail หรือปลีกรายย่อยที่มาถือนะครับแล้วก็สีเขียวเนี่ยก็คือปลาวาฬ เราเห็นสัดส่วนเนี่ยค่อนข้างอ่ะถ้าเป็นแบบนี้นะก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างออร์แกนิกนะออร์แกนิกหมายความว่า เอ่อคนส่วนใหญ่ที่มาถือ Cardano เนี่ยเป็น retail นะเป็นรายย่อยที่มาถือ ซึ่งแบบเนี้ยมันออร์แกนิกมากๆนะฮะถ้าเทียบกับสีเขียวที่เป็นปลาวาฬที่ปั่นได้แล้วกันนะปลาวาฬที่ปั่นได้เนี่ยสัดส่วนไม่ได้เยอะมากนัก แต่ก็ ก็โอเคระดับหนึ่งนะฮะมี investor ด้วยก็คนที่มาพัฒนาโปรเจกต์ก็จะกินสัดส่วนประมาณนั้นนะครับเออหกสิบหกจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นรายย่อย ทีนี้พอมันเป็นรายย่อยแบบนี้การปั่นมันก็จะเกิดขึ้นยากนะครับหลายคนบอกว่าทำไม Cardano มันเหมือน stable coin จังไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยลง เพราะว่า เพราะว่านี่ไงสัดส่วนมันเป็นแบบนี้ <laughs> สัดส่วนมันเป็นมันเป็นรายย่อยถือซะเยอะนะ คนที่เชื่อเนี่ยถือไว้เยอะ เหรียญแบบนี้มันจะค่อนข้างตายยากนะครับ ส่วนมันจะหวือหวาขึ้นลงหรือเปล่าเนี่ย มันก็จะยากด้วยนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีปลาวาฬคอย คอยปั่นขึ้นปั่นลงนะ เหรียญอื่นๆที่มันกระชากขึ้นกระชากลงอย่างรวดเร็วคุณต้องเข้าใจนะ มันมี มันมีเจ้าอยู่จริงๆนะ <laughs> มันมีเจ้าจริงๆ การที่มันขึ้นได้รวดเร็ว มันก็ต้องมีเจ้าช่วยกันปั่นนะครับ อ่า ถ้าเราดูสัดส่วนเนี้ยก็เจ้าน้อยหน่อยแล้วกัน อย่าบอกไม่มีเลย มีแต่ว่าน้อยหน่อยก็อาจจะ ไม่ค่อยปั่นกันเยอะมั้งนะ มันกลายเป็น stable coin แต่เราก็ดูกันต่อไปแล้วกันว่า adoption ที่ Cardano ทำมาเรื่อยๆเนี่ย เมื่อ เมื่อมันเป็น top อี วี เอ็ม chain มันเป็น top gaming chain อะไรอย่างที่เขาเคลมกันเนี่ย ก็ น่าสนใจนะว่ามันจะ อืม จู่ๆมันก็จะขึ้นก็อาจจะเป็นได้นะ ทำเล่น <laughs> คนที่ คนที่ชอบ Cardano ก็จะฟินๆหน่อย คนที่ไม่ชอบก็จะแบบว่า ฮะ จะขึ้นเหรอ <laughs> อะไรเงี้ยนะฮะ ก็แล้วแต่ละกันนะ เราไม่บูลลี่เรื่องของการ การลงทุนกันแล้วกัน ใครชอบอะไรก็ตามนั้นนะ ผมมีหน้าที่เอาแค่ข่าวสารมาเล่าให้ฟังนะ ไหนว่าโอเคก็โอเคเนาะ อืม อ่ะต่อ อันนี้นะฮะ ก็เราจะเห็น ที วี แอล ของ Cardano เนี่ยมาส่องเนี่ยก็ ปรับตัวสูงขึ้นนะ ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วตอนนี้มาอยู่ที่ หนึ่งสอง หนึ่งสี่สองจุดแปดห้า million นะ ยังไม่ได้สูงมาก แต่ว่าทิศทางมันเป็นแนวขาขึ้นว่ะ ก็เลยดูโอเคนะ <laughs> คุณแมวนานิเป็นเจ้า เอ ดี เอ <laughs> ผมรู้ว่าเพื่อนๆเชียร์ เอ ดี เอ กันเยอะนะ แต่ว่าไม่อยากจะเชียร์ออกหน้าออกตานะ ช่วงนี้มันทำผลงานได้ไม่ดีเหมือนเราเชียร์ทีมฟุตบอลใช่ไหม เราเชียร์ทีมไหนเนี่ย แล้วถ้าทีมนั้นช่วงนี้มันแพ้บ่อยเราก็จะเงียบๆหน่อยนะ สงบปากสงบคำ <laughs> แล้วเดี๋ยวพอเวลามันกลับมาชนะเราก็จะยืดแล้วก็พูดได้บ้างอะไรเงี้ยนะ แต่ตอนนี้ต้องเงียบๆปากไปก่อน <laughs> เออเราเล่นนะแซวเล่น ก็จริงๆแล้วในฝั่ง adoption ก็ถือว่าไปได้ดีนะฮะ ผมพามาส่องตัว Milkomeda นิดนึงนะ อันนี้อยู่ใน paper นะ อยู่ใน GitHub นะ พามาดูใน GitHub นิดนึงว่า Milkomeda ซี วัน คืออะไรนะครับ เราดูพารากราฟแรกเลยแล้วกันนะ ผมพยายามจะย่อยให้มันง่ายที่สุด ไม่อยากพูดอะไรมันยากๆนะครับ After weighing many of possible negative, uh, positive and negative various approaches, we settled on idea solutions that maximize the attract attracting new uh, developers and improving the value of next chain แอล วัน ก็หลังจากที่ดูกันมาโดยตลอดเนี่ยเขาก็ตัดสินใจที่จะ maximize นะ เพิ่มกำลังเขาเรียกเพิ่มกำลังการผลิตและกันของตัว แอล วัน blockchain นะครับ ให้มันมีมากขึ้นโดยที่พัฒนาโปรเจกต์ใหม่ที่ชื่อว่า ซี วัน นะ หรือ Milkomeda ซี วัน ขึ้นมา name Milkomeda ซี วัน which will be อี วี เอ็ม based ซึ่งจะเป็น อี วี เอ็ม based และจะเป็น side chain ด้วยนะ เป็น side chain ที่ วิ่งควบคู่ไปกับ main chain นะฮะ โดยที่ side chain ตัวนี้จะใช้เหรียญที่ชื่อว่า Milk เอ ดี เอ หรือจะเรียกว่า Wrap เอ ดี เอ ก็ได้ เอา เอ ดี เอ มา wrap นะฮะ ความมีเสน่ห์ของการ wrap ครั้งนี้เนี่ย ปกติ wrap คือการเอาไปล็อกไว้ที่หนึ่งแล้วก็มามิ้นอีกที่หนึ่งเนาะ เอ่อ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปดูรายละเอียดข้างล่างแล้วกันนะฮะ โดยที่จะใช้ตัว Milk เอ ดี เอ เนี่ยใช้เป็นค่าแก๊สแล้วก็ค่า fee ต่างๆ อืม ดูต่อนะฮะ เขาบอกว่า this provide uh, both developer and users uh, uh, simplify onboard experience improving value of เอ ดี เอ เดี๋ยวผมไปที่ประโยคที่สำคัญเลยดีกว่า ก็นี่ฮะ เขาบอกว่าขอบคุณมากเลยนะ thanks to Cardano being พี โอ เอส ขอบคุณระบบ พี โอ เอส นะฮะ หรือ Proof of Stake ของ Cardano นะครับ ที่ทำให้ user เนี่ยสามารถ transfer เอ ดี เอ to sidechain นะ ก็สามารถโอนตัว เอ ดี เอ ไปที่ sidechain ในที่นี้คือ Milkomeda ซี วัน นะครับ can be เนี่ยอันนี้สำคัญ can be auto delegated to stake pool ระหว่างที่คุณเอาเหรียญมา wrap ไปเล่นอยู่ตรง Milkomeda ซี วัน เนี่ย คุณจะมีสถานะ เอ ดี เอ ของคุณเนี่ยจะมีสถานะเทียบเท่าไปอยู่ใน stake pool ซึ่งตรงนี้แหละที่คุณกำลังจะได้ตัว earning reward กลับมาด้วย อันนี้คือความเจ๋งของ พี โอ เอส นะของ Cardano เอ่อถ้าใครรู้เกี่ยวกับตัว staking pool ของ Cardano จะรู้เลยว่าเอ่อเหรียญเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ pool เนี่ยเหรียญอยู่ที่เรา เอ่อไป stake เอา reward เฉยๆนะฮะไม่เหมือนกับ chain อื่นๆนะที่เหรียญมันจะไปอยู่ที่ staking pool นะอย่าง Ethereum อยู่ staking pool นะเกิดอะไรขึ้นก็ก็ไปเลยนะแต่นี้ก็คือเหรียญอยู่ที่เรานะซึ่งการออกแบบครั้งนี้ค่อนข้างจะ unique พอสมควรนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อดีของ Cardano แล้วกันงั้นการที่เอาระบบ พี โอ เอส เนี่ยของ Cardano เนี่ยมารวมตัวกับไอตัว side chain ที่เป็น Milkomeda มันก็เลยทำให้ มันค่อนข้างแข็งแกร่งขึ้นนะเวลาคุณจะย้ายไปเล่นที่ side chain เนี่ยคุณก็จะ ได้ reward ไปด้วยในตัวนะครับ โดยที่ในนี้นะมีการมีการอธิบายว่าเขาเตรียมพร้อมที่กำลังจะ improve ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ก็คือไอตัวหน้ากากด้านหน้าใช่ไหมที่เวลาเราเล่นแอปอะไรเงี้ย user ต่างๆเนี่ยจะไม่มีวันรู้นะว่าคุณกำลังใช้ Milkomeda อยู่ เบื้องหลังเนี่ยมันถูกโอนไปใช้บนโอนไปบน Milkomeda เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คุณก็ได้ staking reward เรียบร้อยแล้วแต่ด้านหน้าหน้าปัดเนี่ยคุณเหมือนแอปธรรมดาคุณไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะครับและนี่คือ adoption ที่ Cardano กำลังจะพุ่งไปสู่นะก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะกับการกับการทำหน้ากากให้มันดี แล้วก็ด้านหลังเนี่ยลูกค้าไม่ต้องรู้เยอะหรอกนะฮะเหมือนเราโอนเงิน กันให้ใน ไลน์เงี้ยส่งเงินกันใน WeChat อะไรเงี้ยนะครับเราไม่รู้หรอกข้างหลังมันจะวิ่งกันยังไงเอาเป็นว่าเราได้เงินนะ เป็นพอด้านหน้ามันก็ดูเหมือนเดิมเนาะเหมือนเราก็โอนเงินธนาคารปกตินะโอนใช้ Binance สแกนไปสแกนมาส่วนด้านหลังจะใช้อะไรวิ่ง ไม่หมายนะคน คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะอันนี้ก็เป็น adoption หนึ่งที่ Milkomeda ซี วัน เกิดขึ้นแล้วกันนะฮะก็ค่อนข้างโอเค อันนี้ก็เอาข่าวแบบ adoption มาให้ฟินก่อนนะถึงราคามันยังไม่ค่อยไปไหนก็พูดไปด้วยนะฮะ